สภาพหมายโดยรวมนะครับนะนะ น้ำชีบ้านเรานะครับ อุบลราชธานี ตามกันไปครับนะนะวันนี้จะได้ตัวไหม จะเห็นหน้าหรือเปล่าเมื่อวานงัดผม เบอร์ห้า
เอาแล้วครับนะนะ
สายเมนสิบสองปอนด์ สปิววิ่งออกไปตรงกลางนู่นเลยนะครับหัวเรือนู่นวนรอบหัวเรือเลยนะครับ
ปลาเลยเนาะ วนเรือแล้วครับ ผมนี่จะตกเรือแล้ว
หลังจากที่เขาเล่นผมไว้ เจ็บมากนะครับเมื่อวาน
อุ้ยหลุด
สายผมขาดเลยนะครับ วิ่งวนหัวเรือตรงนี้
หลุดหรือขาด
โอเคนะครับ ตามกันไปนะนะ รับชมกันครับว่าจะมีโทฟี่ดีๆให้นะนะชมไหม ตามกันครับผม มีลมนิดๆนะ ลุ้นไปต่อนะครับจะมีตัวขึ้นมาไหม โดนแล้วครับนะฮะ ไปไหนล่ะ เอาไปไหนล่ะ ไม่เอาเกือบตก ไปไหนล่ะ ตัวสวยครับ นะดูนะครับ ตัวสวยนะครับ มาเล่นข้างนอกดีกว่าเมื่อวานเล่นผมสักขาดไปหนึ่งรอบแล้ว ฮะ เจอกันหน่อย ฮะ ว่ากันไปยาวๆคุณอย่าขาดนะคุณเล่นผมหนักไหมเมื่อวานนี่ ไม่ใหญ่มากครับนะนะ ต้องเล่นเขาเบาๆครับสายผมแค่หกปอนด์นะครับนะ เดี๋ยวถ้าเห็นหน้านี่ผมจะให้ ปิดกล้องด้วย การที่น้าต้องเห็นหน้าผมนะครับ โอ้โหเห็นไหมครับนะนะข้างหน้าไม่ใหญ่ครับนะ เล็กๆนะครับ กำลังน่ารัก กำลังน่ารักนะครับ กำลังน่ารักครับ เห็นพายน้ำขึ้นหรือยังครับบงน้ำขึ้นหรือยังครับนะ กำลังน่ารักครับ ถึงว่ามันเงียบนานนะครับนะ อย่าขาดนะหกปอนด์ลูกอย่าขาดนะ โอ้ใจเย็นนะครับนะ ปลาอะไรเนาะ วิ่งเหมือนปลาบ้านะครับ ใช้ได้ สปิ๋วน้ำลึกของเรา นานมาทีนะครับ เขาพยายามวิ่งหาสายสลิงอย่างเดียวนะครับ กำลังวิ่งอย่างเดียวนะครับตอนนี้ นะไม่รู้ว่าน้าจะเห็นไหม ใกล้ๆนี่เองนะครับใต้เรือผมเลยเขาจะพยายามวิ่งหาโป๊ะนะครับ เขาจะวิ่งเข้าโป๊ะนะครับนะนะ มุดหัวเรือผมแล้วนะครับ ต้องงัดนะครับ ไม่งั้นเข้าตอหม้อนะครับ โอ้โห ไม่เงยเลยนะครับนะ ผมต้องเล่นหวานนิดนึงนะครับนะไม่ใช่ผมเล่นปลานะครับปลาเล่นผมตอนนี้ เพราะสายผมแค่หกปอนด์นะนะ เมื่อวานก็เล่นผมขาดรอบเรือไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ ที่ผมปิดกล้องไม่ได้เห็นหน้าผมเลยโอ้โหเม็ดขึ้นเต็มเลยครับนะ ปลาอะไรเนาะ ต้องเล่นขออนุญาตเล่นหวานๆนะครับนะ แรงกระชากค่อนข้างสูงครับ โหดไม่ได้ครับสปิ๋วต้องสายหวานนิดนึงนะฮะ ใครเป็นเบาหวานแพ้ทางตรงจุดนี้ กดข้ามผ่านไปเลยนะครับ เหลือไม่ไกลครับ ห้าหก เมตร ไม่เงยนะครับนะ ไม่ยอมเงยนะครับ ไม่เงยครับผม ไม่ยอมที่จะเงยให้เห็นหน้าเลยนะครับ สงสัยจะอายนะนะนะครับ ยังไม่ยอมเหนื่อยนะครับ ไม่ใหญ่มากครับนะนะ อ่า ผมว่าไซส์นี้กำลังดีครับ ใหญ่ๆกว่านี้เลยครับผมผมเหนื่อยครับผม อย่างปลา บิ๊กวายหรือปลาบึกอย่างเงี้ยที่นี่มีนะครับนะ ไซส์ที่โดนขายโดนมองเขาก็ยี่สิบกว่าโลอย่างเงี้ยก็ยังมีตัวนะครับ ขออนุญาตอัลบั้มน้ำหวานนิดนึงนะครับนั่นนะ สปิ๋วนะครับ ไม่ใช่หน้าดินไม่ใช่ตะกร้อนะครับผม คนเป็นเบาหวาน ดูไม่ได้นะครับผม เพราะมันหวานนะครับต้องหวานนะครับ สายหกปอนด์แปดปอนด์เล่นกลุ่มนี้ อันตรายพวกนี้มันยากนะครับ กลุ่ม ยู แอล ค่อนข้างที่จะเล่นยากครับผม ดูกันต่อไปนะนะ ของอยู่ในน้ำครับ บำเหน็จจากสายน้ำนะครับ โอ้ โทฟี่เราเลยครับนะนะ นี่คือสิ่งที่เราตามหาครับผม แถวบ้านเป็น เรียกเข้ากำเลยนะครับนี่ กำมาเลยนะครับ สักครู่นะครับต้องเห็นหน้าชัดเจนนะครับ รู้สึกว่าจะอายท่านผู้ชมด้วยว่า ตามไปดูครับผม โอ้ย มาลุกมา เจอแล้วครับนะนะ ใสกำลังดีครับผม ในที่สุดเราก็เห็นหน้าครับผมเห็นแล้วนะครับ นี่ครับนะนะ ยอมหรือยัง โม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  มาครับนะนะ โทฟี่เราวันนี้ เห็นแล้วครับนี่ครับผม กาดำครับผมกาดำ กาดำบำเหน็จจากสายน้ำนะครับ ตัวใสสวยครับ กาดำนะครับนะ เข้าไปสองเม็ดเลยนะครับนะนะ เบ็ดสองตัวเลยนะครับตัวหนึ่งขาดออกแล้วนะครับ นี่ครับปากปลา นี่ครับ ตัวหนึ่งเม็ดหนึ่งอยู่นี่อีกตัวหนึ่งอยู่นี่นะครับเบ็ดนี่ตัวนึงอยู่นี่นะครับ
Okay.
เบ็ดขาดเลยนะครับหนึ่งตัว สวยสวยๆเลยครับ ตามกันต่อครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม ส่งงานนะครับนะ เดี๋ยววันนี้ จะได้อยู่นะครับนะ ทำสีบ้านเรายังพอมีตัวนะครับ ขาดำนะครับสายสอง โอเคนะครับนะนะ ก็พอได้ตัวอยู่นะครับนะนะ พอได้ทำกินนะครับ ก็มี กาดำสองตัวนะครับแล้วก็ต่อ พวกกระมัง สี่ห้าโลได้อยู่ครับนะนะพอได้ทำกินอยู่นะครับ เดี๋ยวดูปลานานๆนะครับ เดี๋ยวนาดูปลานะครับ เขาบอกให้ผมปล่อยตัวนี้ผมอาจจะต้องปล่อยแล้วนะครับ เขาบอกปลาดำกาดำมันไม่อร่อยครับผม ใสสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวพอมีตัวนะครับน้ำชีบ้านเรา ตามมาต่อไปครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ